สวัสดีค่ะ สวัสดีและสบายดีนะคะ FC ทางฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย สิบ่าย 3 แล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็ปิดหีบแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่น้อยติมสิพาไปเชียร์นับคะแนนเนาะค่ะเนาะ อยู่กองอำนวยการเนาะค่ะเนาะ มาลุ้นกันพี่น้องว่า ลุงแม่น้อยติมสิได้เป็นผู้ใหญ่บ้านบ่ หรือว่าผู้ใดสิได้เป็นเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปรอลุ้นนำกันเลย ตอนนี้กำลังจะเตรียมตัวออกไปเบิ่งเขานับคะแนนนะพี่น้องเนาะ ไปไป ไปลุ้นนำกัน ลูกสาวผู้ใหญ่ น่ารักอีหลี ลูกสาวผู้ใหญ่ <laughs> น่ารักอีหลี เบิ่งเพิ่นนั่น มีตุ๊กตาด้วย ไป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  สามลูกข่อยบ่ทันให้ ไอติมเอาไปนอนละกัน ไอติมเอาไปนอนละกัน บ่นอนพี่น้อง เอาถิ่มไว้อยู่ในเฮือนยายลีนี่นะ
หัวอีหลีเติมอยู่ของมันวะ
<laughs> เขาสินับกันเลยพี่น้อง ไปไป มาเด้อ มาเด้อ บ่าย 3 แล้ว ฟ้าวๆ แน่ มันแค่ 200 หลังคาเรือนเองเนาะพี่น้อง เพราะว่าหมู่บ้านแม่น้อยติมมันสิแบ่งเป็นสามหมู่เนาะค่ะ แบ่งเป็นสามหมู่ หมู่ 1 หมู่ 12 หมู่ 11 ค่ะ อันนี้ก็คือเลือกตั้งแค่หมู่ 1 นะคะ หมู่กลางเนาะ ก็แค่ 200 หลังคาเรือนเอง บ่ได้หลายเนาะพี่น้อง ป๊าด ท้องฟ้าคือสีงามแท้เจ๊ เจ้าเบิ่งติล่ะในกล้องเนาะ
เออ งาม
สีสวยแฮงพี่น้อง บรรยากาศ บรรยากาศดี โอ้ย ถ่าทีมงานอยู่พี่น้อง ทีมงานกะบ่แล้วบ่จักเทื่อ <laughs> ซ้ำสิได้แต่ละคน เมื่อยเด้ พู้นพี่น้องทีมงาน เขานับกันแล้ว
ผู้สูบ่แม่นสิโดนประท้วง
อุ๊ย สูสีแท้ ลุงแม่น้องไอติม ลุงแม่น้องไอติมเบอร์ 1
เขาให้ถ่ายอยู่บ่
เขาก็ถ่ายกัน
เก้าอี้เว้ย เก้าอี้มัน
เขาก็ถ่ายกันเยอะๆ เออ
ไปนั่งคุณ
ไผล่ะคือกาสา
โอ้ย ผู้ใดคือได้ใจผู้ใด ขออนุญาตไปหวัดดีอันนี้ก่อน
สวัสดีค่ะ
D2
เฮาซูมเอาเฮาซูมเอา
บ่เห็นสายตาสั้น
D2
D2
D1
D1
D2
D2
D1
D1
โอ้ย เงือดสายตาเจ้าของ
ข้อยก็สายตาบ่เห็น เดี๋ยวเบิ่งในกล้องเอา
D2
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 D1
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 D2
D2
มืออยากสิสั่นๆ แน่เด้อ
D2 D2
D2
D2
D1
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 อยากไปนั่งเบิ่ง
เป็น
D2
เจ้าบ่ได้เอาโทรศัพท์มา
D1 D1
D1
D1
D2
D2
มาซูมให้เบิ่งอีกนะ
D2
D2 D2
D2
เออ เจกี้สายตาสั้นไปแล้ว
D2 D2
อ้าว มึงถืกแย่งเก้าอี้แล้ว ยืดเอาเด้อ
บัตรเสียนะคะ ไม่ได้ทำเครื่องหมายกากบาท
ขอบคุณค่ะ
D1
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 เดี๋ยวถ้าเสียงดังจะให้ อส. เอาออกไปข้างนอกนะคะ เพราะว่ามันรบกวนการขานคะแนน
ไอ้น่ะ ไอ้น่ะ พี่น้องเฮา
เริ่มเลยนะคะ D2
D2
D 1
D 1
D 2
D 2
D 1
D 1
เออเอาของเจ้าสู้ ขนาดมานั่งนี่ยังแนมบ่
D 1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 
D 2
D 2
D 1
D 1
D 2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 
D 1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 
สูสีพี่น้องสูสี
D 1
D 1
D 2
D 2
D 1
D 1
เท่าใดล่ะสู ให้เบิ่ง
สีเจ้
D 2
D 2
คนนี้บัง แนมบ่เห็น
ช่าง
เจ้าเอากล้องเจ้าส่อง
D 1
D 1
D 2
D 2
มันสูสีเออ
บัตรเสียนะคะ กาสองหมายเลข
ไผล่ะ
โอ้ยเนาะ
บัตรเสียหลายอยู่เด้
D 1
D
บัตรเสีย
1
D 2
D 2
D 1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 
D 2
D 2
D 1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 
สูสีแฮงพี่น้อง
D 1
D 1
D 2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 
ดีหนึ่ง
ดีหนึ่ง
ดีสอง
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 ดีหนึ่ง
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 ดีสอง
ดีสอง
ดีหนึ่ง
ดีหนึ่ง
ดีสอง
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 ดีหนึ่ง
ดีหนึ่ง
ดีสอง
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 ดีหนึ่ง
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 ดีสอง
ดีสอง
ดีหนึ่ง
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 นำแล้วพี่น้อง
ดีสอง
ดี
แต่ว่าก็สูสีขึ้นๆลงๆ
สอง
ดีสอง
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 สูสี
ดีสอง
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 เสมอ
ดีสอง
ดีสอง
ดีหนึ่ง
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 ดี1
ดี1
ดี2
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 ดี1
ดี1
ดี2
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 ดี1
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 ดี2
ดี2
ดี1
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 ดี2
ดี2
ดี1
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 ดี2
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 ดี1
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 ดี2
ดี2
ดี1
ดี1
มา
ดี1
ดี1
D 1
D 1
เออโอเค
D 1
D 1
หาแล้วบ่
D 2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 
D 1
D 1
D 2
D 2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 
D 2
D 2
D 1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 
บัตรเสียนะคะ กาสองหมายเลข
ขาดสองขาดสอง
ในใจอยากได้สอง
D 1
D 1
D 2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 
D 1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 
D 2
D 2
เออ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 
ใบสุดท้ายนะคะ D 2ค่ะ
เฮ้ยแสดงว่าเราได้เป็น เฮ้ย ดีใจด้วยดีใจด้วย อุ้ยก็หล่นแท้ เฮ้ยเราได้เป็นเราได้เป็น อุ้ยดีใจเนี่ยกูดีใจกับลุงเตี้ย ดีใจ
ทำไมเป็นอย่างนี้
โอ้ยหัวใจกูสิวายโอ้ยดีมาแล้ว เร็วเร็วเร็ว
มามามา
ดีใจกับลุงเตี้ย
มาแบบ
ชนะต้อง6-7 คะแนน
เอา
เจนนี่
แบบนี้
ลูกไม่ใหญ่ มันเป็นลูกไม่ใหญ่แล้วโอ้ยหลุนแห้งหัวใจสิวาย แป้นแป้นได้แป้น ชนะชนะลุงเตี้ยลุงเตี้ยลุงเตี้ย ชนะ6 คะแนนบอกอุ้ยสูสีแห้ง หัวใจก็สิวาย โอ้ยหัวใจก็สิวายตาย โอ้ย โอ้ย โอ้ยเจนนี่มึงได้เป็นลูกผู้ใหญ่แล้ว โอ้ย หัวใจสิวายพาไปบอกลุงเตี้ยกัน อ้า ได้เป็นแล้วเย้ ชนะ6 คะแนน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  6 คะแนน 6 คะแนน
2 คะแนน เปิดเพลงเต็มเลยเปิดเพลงเต็มเลย
ชนะ6 คะ 6-7 เนี่ยประมาณ6-7 โอ้ยสูสี สุดยอดเลย สุดยอดเลย อุ้ย แบบอุ้ยมันสุดท้ายนี่มีแต่คะแนนเฮาเลยอ๋อประมาณ7เนี่ยขนาด6-7เนี่ยแล้วถามนะเผา อุ้ย ตัวกันไหนตัวเจ้าว่าพวกนั้นที่มันรอบแล้ว หัวใจสิวาย หัวใจสิวาย โอ้ย โอ้ย ฮัลโหลพ่อใหญ่ละ อุ้ยชนะต้อง ของเฮา ไฟฟ้า อ๋อของเฮา สุดยอดเลย โอ้ย หัวใจสิวายเลยนั่งอยู่ข้างหน้า หัวใจสิวาย โอ้ยเฮ้ยจะมีลูกชายเป็นพยาบาลเหรอเจ๊ ยายงอก โอ้ย โอ้ยกูหัวใจสิวาย โอ้ย กะพันบอกว่าถ้าชนะให้กรีดมาเลยขอยก็กรีดมาเลย อู้แต่ว่าสูสีแห้งตอนนับบ่สิเป็นลมเนาะ อุ้ย บ่แม่กันยังว่าเฮาชนะ6คะแนนตอนแรกอะประมาณ6-7อะถามนะเผา
โทรศัพท์นะว่าแพ้เขา2คะแนนนะก่อนแล้วตกใจ
บ่แม่ เฮ้ยแม่ผู้ใหญ่แม่ผู้ใหญ่แม่ผู้ใหญ่ แม่ผู้ใหญ่ ป้าผู้ใหญ่ป้าผู้ใหญ่ นี่ล่ะลุงไปหน่อยเตรียมไปแล้ว โอ้ยมวนซืน มวนซืนมวนซืน โอ้ยกินจะเจ็บคอหมดเลย
นบอยู่
โอ้ยเลยสิเป็นลมแล้ว
นั่งนบเจอกลัวยั่ว
ขาสิลอย ขาสิ ว้าดีใจแหงต้นมากเลยเจ๊ เจ๊คอยดี เจ๊คอยดีใจแหงกับต้นมากเกือบไปเศร้าว่าวันฟังคุณฉันก็ไปเศร้าไอ้นั่น ฮะ เราหมั่นใจแหง
เดี๋ยวเขาสิมีมาให้ อยู่น้ำลูกไก่เบิด
สุดยอดสุดยอด บู๊ยอย่าบอก30,000สุดยอดสุดยอด โอ้ยหุ่นว่ายังไงน้องตื่นเต้นแห้ง ตื่นเต้นบ่คิดว่าไอ้ข้าเจ้าน่ะบ่คิดว่าอู้ สูสีแห้งได้คัดเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงแบบบ่ห่างเลย สูสีแห้งเออ สูสีแห้ง บัดมาได้สุดท้ายหา6คะแนนไปของเฮาเบิดเลยเบิดเบิดเกี่ยงหีบเลย อ๋อนั่นแหละ แม่ผู้ใหญ่ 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 ดีใจ โอ้ย สุดยอดเลย
ลุงคิด
นับแล้วแล้ว
สรุปเฮาชนะจักคะแนนแม่ บ่ ข่อยก็นึกว่า 6-7 แต่ก็ชนะ 6 เนาะ ข่อยว่าข่อยเบิ่งบ่ผิดเด้ 6 6 ชนะ 6 โอ้ย ข่อยว่าข่อยเบิ่ง ข่อยทาย ข่อยนั่งอยู่ข้างหน้า เจ้าเชื่อข่อยนี่
ยังว่ามันมาแต่ไส
6 เออ กะซ่าง กะชนะคือเก่า กะซ่าง กะซ่าง ชนะจักคะแนนกะชนะ เออ เยี่ยมเอา เยี่ยมเอา จะรับจักหมื่น
30,000 ค่ะ
สุดยอด โอเคพี่น้อง โอเค คลิปนี้ก็สิวุ่นวายแน่เนาะค่ะเนาะ ก็สิเป็นความดีใจของลุงแม่น้องไอติมเนาะค่ะเนาะ เพิ่นอยากรับใช้ ได้เป็นแล้ว ได้เป็นแล้ว
ดีใจนำ ดีใจนำ
โอ้ย กรี๊ดจนบ่มีเสียง อู้ เจ้ ข่อยสั่นเลยอ่ะ ตอนนับคะแนนอ่ะ แบบ โอ้ เออ มันแบบมันขึ้นขึ้นลงลง บ่ห่างเลยอ่ะ สู้ได้แบบ โอ้โห สูสีอีหลี แบบดุเดือดอีหลีอ่ะ ดุเดือดแฮง โอ้ แบบตอนชนะเขาอันบอกว่าเบิดแล้ว เบิดบัตรแล้ว เบิดในหีบแล้ว ข่อย เอ้า เฮาชนะบ่ เฮาชนะบ่ ก็ยังงงอยู่ไดเจ้ เฮ้ย เมื่อยเว้ย พี่น้อง คลิปนี้แม่น้องไอติมอยากสิกรีดกรารแน่นอนพี่น้อง เพราะว่าเก็บความดีใจบ่ไหวเนาะค่ะ เพราะว่าลุงเพิ่นก็อยากเป็น อยากรับใช้ประชาชนเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็คนดูถูกไว้เพิ่นก็หลายเนาะค่ะ ว่าเพิ่นสิแบบก็คือแบบว่าบ่มีพรรคมีพวกอิหยังซี้นะ ก็แบบมันก็มีคำดูถูกกันอยู่ในการเมืองท้องถิ่นเนาะ แม่น้องไอติมก็บ่ฮู้ดอก แต่ว่าลุงได้เป็นแล้วก็ดีใจเนาะ อุ้ย ดีใจแฮง มีแต่คนน่ะให้ ลุงเตี้ยได้เป็นผู้ใหญ่บ้าน จริงๆ ชนะแล้ว สุดยอด โอ้ย ผู้ใดละเฮ็ดอีหยัง โอ้ย โอเค พี่น้อง คลิปนี้แม่น้องไอติมกะสิขอลาไปก่อนนะ พี่เลิฟปิดคลิปให้แม่หน่อย สวัสดีค่ะก่อน ชนะแล้วนะคะ ชนะแล้ว <coughs> บ๊ายบาย คลิปนี้แม่น้องไอติมกะสิขอโตลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะ จัง จังใดก็ติดตาม ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องไอติมแหน่เด้อ คลิปนี้แม่น้องไอติมขอตัวลาไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ชนะแล้ว โอเค พี่น้องได้เป็นผู้ใหญ่บ้านสมใจแล้ว อยู่กับน้องอาย เดี๋ยวแม่น้องไอติมสิไปเอาน้องไอติมก่อนเนาะค่ะเนาะ ถิ่มเพิ่นไว้ไปเบิ่งเขาเจ้านับคะแนน คลิปนี้ลาไปแล้วเด้อ สวัสดีค่ะ